มาติดตามไฮไลท์การแข่งขันของคู่นี้กันนะครับ ลำพูน วอริเออร์กับ เอ็มเอช นครศรีซิตี้ ดูประตูขึ้นนำครับจังหวะนี้ครับอนันต์ยอดสังวานครับ เริ่มเกมมาไม่ถึง10 นาทีเลยครับขึ้นนำเร็วเลยราชันโคขาว เราชมเดนิสมูเรโลด้วยนะครับหม่งเข้ามาที่เสาแรกแล้วก็โถมตัวหม่งเข้าไป หลังจากนั้นครับความผิดพลาดของแนวรับครับสุภกรเพชรรัตน์ โดนฉกเข้าไปยิงครับโอ้โหแล้วเป็นเนติธรอินทนนท์ครับ ไม่พลาดครับ โอ้พอพลาดนี่โดนลงโทษทันทีเลยครับ ดูครับแตะยาวนิดเดียวครับโดนฉกไปแล้วก็ยิงใจเย็นมากครับแปรลอด ขาผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นครับก็ยังเป็นลำพูน วอริเออร์ที่บุก แล้วก็ ครึ่งหลังครับมาได้ประตูที่3ครับนาทีที่49ครับอนันต์ยอดสังวาน เป็นประตูที่2ของเจ้าตัวในเกมนี้ครับล็อกเข้าซ้าย ข้างถนัดแล้วก็ยิงเข้าหน้าต่างไปเลยครับ ลุ้นแฮตทริกแล้วครับตอนนี้อนันต์ เท่านั้นยังไม่พอครับ ประตูที่4ตามมาจากลูกนี้ครับโอ้โหอนันต์นี่ใจกว้างมากครับ คือพักอกเล่นเองก็ได้ครับแต่เลือกที่จะตั้งมาให้เนติธรนะครับ แล้วก็เป็นประตูที่2ของเนติธรแล้วก็เป็นแอสซิสต์นะครับของอนันต์ ทำไปคนละ2ประตูแล้วครับในเกมนี้ สกอร์ก็ขยับห่างไป4-0นะครับ เต็มข้อเลยครับซัดไปตรงกลางเลย หลังจากนั้นครับ ลำพูน วอริเออร์ก็มาได้ประตูที่5ครับจังหวะนี้ครับโอ้โหมงกดลงพื้นของอนันต์ยอดสังวานแล้วก็เป็นแฮตทริกนะครับของตัวเขาในเกมนี้ โอ้เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับของอนันต์ ก็เรียกความมั่นใจครับเกมนี้อนันต์ยอดสังวาน โมกดลงพื้นง่ายๆเข้าไปครับย้อนสอน เกมนี้ทำท่าว่าจะจบด้วยชัยชนะของ Lamphun Warriors แบบ clean sheet แต่ว่าลูกนี้ครับ โอ้ทำชิ่งกันเข้ามาแล้วรัฐภูมิครับ ยอดเยี่ยมมากครับรัฐภูมิพันเขจร ยิงเข้าไปเป็นประตูตีไข่แตกมา1-5ครับมาในช่วงท้ายๆ ของการแข่งขันในเกมนี้เลยครับ ก็ถือยอดเยี่ยมแล้วครับเด็กอายุ18ปีเท่านั้นดูครับ ยิงทีมจากไทยลีก1ได้นี่ก็โอ้โหต้องเป็นเรื่องที่น่ายินดีเลยครับ หลังจากนั้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับจบเกมก็เป็น Lamphun Warriors ครับเอาชนะ MH นครศรีซิตี้ไปได้ครับ5-1ผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จครับ